สวัสดีค่ะ มาหม้อดำกันอีกดอกหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้เป็นเจ้าของหม้อดำตัวจริงนะคะ ที่ออกมาผมไม่เกี่ยวกับสวนยางน้อยแต่ออกมาพูดออกมาขู่ออกมาข่มเพื่ออะไรคะถ้าคุณไม่เกี่ยว
มึงดัง
หุบปากเป็นไหม
แค่อยากเป็นคนรวยคิดน้อยไปไหมเหี้ย
ทำไมผมถึงบอกว่า เอ้ย จะปากดีไปทำไมเหรอ ก็ต้องบอกตรงๆนะครับ มันจะเป็นผลพวงทั้งหมดแหละ มันจะเป็นผลพวงทั้งหมดนะครับ มันจะเป็นผลพวงทั้งหมด อยู่ในแถบนั้นน่ะ อยู่ในแถบนั้นเลย มีผลพวงทั้งหมด ในแถบนั้นทั้งหมดครับ มันขึ้นอยู่กับว่า คุณสังเกตไหมว่าทำไมนักกฎหมายคนหนึ่งทำไมไม่ลงชื่อร้องเรียนเองล่ะ ทั้งๆที่คุณก็ร้องเรียนเองได้ ทั้งๆที่คุณก็ร้องเรียนเนี่ยทำไมคุณไม่ร้องเรียนเอง ทำไมคุณไม่ลงชื่อร้องเรียนเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่า มันเรื่องนี้มันแดงขึ้นมาจริงๆ เรื่องนี้มันแดงขึ้นมา มันลุกลามขึ้นมา มันไม่เหมือน5 ไร่นะ มันไม่เหมือน5 ไร่ใกล้เขาเลียงซานนะ แต่นี่มันคือถนน ที่ดินที่ติดถนนลาดยาง ที่ดินที่ติดถนนลาดยางทั้งแถบเลย คุณมองภาพบอกว่า ตั้งแต่ตีนบ้าน ยาวไปซ้ายขวา มันติดถนนลาดยางหมด ติดถนนลาดยางแล้วที่ตรงนั้นมันก็มีการ อะไรเยอะแยะมากมายที่มันอยู่ในแนวนั้น มันอยู่ในแนวนั้น นะครับ ถ้า สวนยางน้อยเป็นเคส สวนยางน้อยนี่เป็นเคสที่เป็น case study นะ ต่อไปแถบนั้นอ่ะแถบนั้นทั้งแถบแถบนั้นแถบยาวยืดไปถึงสะพานสามแยกกวนบุญนู่น ใครจะกล้า ใครจะกล้า มันเหมือนเป็นเคสตัวอย่าง มันเหมือนเป็นเคสตัวอย่างทันทีว่าอ้าวท่านที่ดินที่ติดถนนลาดยาง ที่ดินที่ติดถนนลาดยาง ไปใครไปตัดหญ้า ใครไปตัดหญ้า ก็จะมีผลพวงทันที ดังนั้นแล้วเนี่ย คนที่ร้องเรียนนะครับ คนที่เขาร้องเรียนถึงไม่ใช่คนไทย เป็นคนไทยนี่แหละก็ต้องเป็นอียานนั่นแหละ ต้องเป็นอียานที่ร้องเรียนอยู่ที่ฝรั่งเศส ต้องเป็นอียานที่ร้องเรียน แต่ถ้าเป็นผู้หญิงคนนึงได้ไหมไม่ได้ เขาตามถึงบ้านเลยแหละ เขาจะไปถามว่ามันมีปัญหาอะไรทำไมถึงไปยุ่มย่ามในที่ของเขา ในที่ของเขา แล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้รู้ทางกฎหมายล่ะ เป็นผู้รู้ทางกฎหมายล่ะ ผู้รู้ทางกฎหมายก็ไม่กล้าลงชื่อเป็นคนร้องเรียน เพราะมันไม่ใช่แค่ เล็กน้อย มันจะยาวยืดไปถนนทั้งแถบครับ มันจะยาวยืดไปถนนทั้งแถบ มันเป็นอย่างนั้น ผมถึงบอกแล้วว่า เอาเลย ให้พวกคุณเป็นตัวตั้งตัวตีเลย ให้พวกคุณเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะทำลายที่ดินของชาวบ้านเขา อยากจะทำก็ทำเลย ถ้าทำแล้วพวกคุณมีความสุข ทำเพื่ออะไรสะใจ แก้แค้น พวกคุณทำเลยยังไงยังไงอ่ะยังไงยังไงผมบอกนะไอ้ไหลไม่เดือดร้อนอยู่แล้ว ทำยังไงไอ้ไหลก็ไม่เดือดร้อน บอกตรงๆครับไอ้ไหลไม่เดือดร้อนเพราะที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ ที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของไอ้ไหล ไม่ใช่ที่ของไอ้ไหล ไม่มีอะไรเลยที่เป็นของไอ้ไหลไม่มี อาจจะมีการไปถ่ายคลิปนะอันนี้ยอมรับอาจจะมีการไปถ่ายคลิปตัดยงตัดหญ้า แต่ที่ดินตรงนั้นไม่ใช่ของไอ้ไหล อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะ
ค่ะ ตอนนี้เอาชาวบ้านมาขู่แล้วนะคะ ว่าให้หุบปากหุบปากอย่าไปร้องเรียนเพราะที่แถบนั้นทั้งหมดนี่นะคะ ไปจนถึงสะพานกวนบ่งกวนบุญอะไรของมันนั่นน่ะ ที่แถบนั้นทั้งหมดเนี่ย เป็นแบบสวนยางน้อยหมดเลย คือบุกรุกป่าทั้งหมด สวนยางน้อยถ้าจะโดนคดีนี่นะคะ ไม่ใช่สวมสิทธิ์นะคะ ไม่ใช่สวมสิทธิ์แต่บุกรุกป่า เพราะตรงนั้นไม่มีใครไปขอสิทธิ์ทำกินนะ พูดหลายครั้งแล้วไม่รู้จะยอมรับยอมฟังบ้างหรือเปล่า เจ้าหน้าที่เขาบอกเอง ว่าเปิดดูพิกัดอะไรแล้วไม่พบว่ามีการไปยื่นขอเข้าทำประโยชน์ในนั้น เพราะฉะนั้นที่ตรงนั้นเป็นที่ป่า ตอนนี้ไอ้ไหลกำลังจะบอกว่า ริมถนนเส้นนั้นเนี่ยนะ ทั้งสองฝั่งทั้งหมดเนี่ย เป็นแบบนี้หมดเลย บ้านไร่ภูหลวงเนี่ยไม่ไกลนะ บ้านไร่ภูหลวงก็ไม่ไกลนะคะ บุกรุกป่าเหมือนกันหรือเปล่า ทำไมคนไม่มีใครรู้มาก่อนจนกระทั่งคุณพูด ว่าชาวบ้านแถบนั้นจะต้องหวั่นวิตกกันหมดเลยนะ เป็นแบบสวนยางน้อยกันหมดทุกที่ แต่อย่าลืมนะคะ คุณบอกว่า บอกแล้วให้หยุดให้หยุด อย่าพูดเลย อย่าพูดเลย เดี๋ยวเดือดร้อนกันหมด ชาวบ้านจะเดือดร้อน ทำไมถึงต้องให้คน ดิฉันเป็นคนร้องเรียน ดิฉันเป็นคนพูด ไอ้ไหลไม่สนใจฟัง กูรู้เต็มคาราเบล เหมือนกับหมอนิติเวชตรวจศพน้องชมพู่ ไอ้ไหลไม่สนใจฟัง กูพูดเองได้ทั้งหมด ข้อมูลของกูแน่นกว่าคนอื่น เจ้าของเรื่องเขาพูดเองก็ไม่ฟัง หาว่าเขาโกหกเขา เขานั่นเขานี่ ฉันบอกแล้วว่าฉันร้องเรียนเพราะฉันโกรธ ที่มีการไปข่มเหง ไปข่มขู่ผู้หญิงชราคนหนึ่ง ว่าจะติดคุกตายในคุกตอนแก่ ดิฉันก็เลยอยากให้อีแก่ตัวที่ไปข่มขู่เขาน่ะ ได้รู้จักความเจ็บปวดซะบ้าง นะมึงถือดียังไง มึงไปข่มขู่คนอื่นน่ะ มึงถือดีตังไงอีแก่ ในเมื่อมึงโคตรเหง้าสักหลาดพวกมึง ลูกมึงทำผิด เพราะฉะนั้นก็จะได้รู้ว่าใครจะติดคุกตายหาตอนแก่ตายหาในคุก อันนี้พูดตรงๆนะคะ พูดหลายรอบพูดดีๆก็ไม่ฟัง ยังจะมานั่งไม่เกี่ยวกับผมบอกแล้วให้หยุดให้หยุด แล้วคนที่เริ่มต้นไป เอาเรื่องเอาราวที่แถบนั้น ไม่ใช่ฉัน อีตอนที่ไอ้ขาหมูกับบุมน้อย รวมทั้งไอ้ใหม่ ไอ้ใหม่เป็นคนอวดอ้างเองว่าที่ช่างวา มันเป็นคนไปร้องเรียน แล้วให้บุมน้อยกับไอ้ขาหมูเป็นคนไปติดตาม พวกนั้นลงพื้นที่ไปกับพยัคฆ์ไพรด้วย แล้วที่ช่างวาอยู่ตรงไหนที่ช่างวาที่โดนตรวจอยู่ตรงนี้มีที่พ่อแบมขั้นอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นสวนยางน้อยทุกคนยังจำกันได้ที่ไปยืนทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะว่า ช่างวาไม่ยินยอมให้มีการถ่ายทอดสดเจ้าหน้าที่ก็เลยขอให้พวกเนี้ย ไม่ต้องตามลงไปถ้าตามไปไปได้แต่ไม่ให้ถ่ายคลิปไม่ให้ถ่ายทอดสดก็เป็นการโวยวายกันแล้วตอนแรกเจ้าหน้าที่พอลงจากรถจะเดินไปทางไหนรู้ไหมคะจะเดินไปทางสวนยางน้อยทุกคนก็ไปวิ่งตามไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ผมไม่ได้ร้องเรียน เพราะฉะนั้นมันเป็นที่แถบเดียวกันนะคะ แปลงที่ถูกร้องเรียนก่อนทุกคนในแถบนั้นก็คือแปลงของช่างวา ใหม่ชารวันเอาหนังสือมาอวดอ้างว่าตัวเองเป็นคนร้องเรียน บูมน้อย ไอ้ช่างตั้มพอลลี่นะคะ แล้วก็มี ไอ้ขาหมูเนี่ยไปลงพื้นที่ด้วย ในช่วงที่ลงพื้นที่วันนั้นมีไปป่าแหว่งนะมีไปป่าแหว่งมีไปที่ช่างวามีไปที่ลานพญานาคแล้วก็มีไอ้รถแมคโคร84ไร่อะไรนั่นน่ะแล้วคนที่เดินตามอะไรเงี้ยยูทูบเบอร์อีกคนนึงก็คือนางแหลมนางแหลมก็ถือกล้องเดินตามยังคุยกับไอ้ขาหมูอยู่ว่าอุ้ยยินดี ถ้าช่องไหนยูทูบเบอร์ใครจะมาช่วยชาวบ้านยินดีมากแต่ช่างวาไม่ใช่ชาวบ้านเหรอคะเขาร้องเรียนช่างวาช่างวาไม่ใช่ชาวบ้านกกอกเหรอคะนางแหลมถามหน่อยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้มาบอกว่าอุ้ยเนี่ยเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อนทำไมตอน ขาหมูกับบุมน้อยไปลงพื้นที่ตรวจสอบที่ช่างวาซึ่งอยู่ในแถบนั้นไม่เห็นมีการพูดเลยว่าอย่าไปเลยเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อนดิฉันมีหลักฐานนะคะ นี่ค่ะเป็นหลักฐานที่ตามเจ้าหน้าที่ไปแล้วหลังจากนั้นก็กลับมา สอบอะไรกันเนี่ยนะคะใน บ้านผู้ใหญ่บ้านซึ่งพวกไอ้พวกนี้ก็โวยวายกันว่าทำไมไปปิดไปสอบแต่กับผู้ใหญ่บ้านไม่เปิดให้คนอะไรนั่นนี่สารพัดแล้วพอหลังจากนั้นมันจะมีครั้งไหนอีกที่เลยต้องไปสอบที่ สำนักงานป่าไม้ห้วยหวดอะไรที่อยู่ใกล้ๆไอ้นั่นหรือเปล่า มีหลักฐานว่าคนที่ เล่นงานที่แถบนั้น ล็อกแรกครั้งแรกก็คือบุมน้อยกับขาหมูนะคะ ไม่ใช่ฉัน นี่จะมาบอกว่าโอ้ยอย่างนี้ชาวบ้านจะเดือดร้อนกันหมดชาวบ้านเดือดร้อนถ้าชาวบ้านทำผิดเดือดร้อนมันก็สมควรจะเดือดร้อนไหมคะใครทำผิดก็ให้มันโดนทั่วหน้ากันที่สาวิตรีทำผิดยังบอกโอ้ทำผิดมันก็ต้องสมควรไม่ต้องไปสงสารไม่ต้องคิดว่าเขาเสียลูกไปนู่นนั่นนี่เพราะฉะนั้นนะคะถ้าชาวบ้านทำผิดก็ให้แม่งเดือดร้อนไปทำผิดกฎหมายก็ให้แม่งโดนจับนะคะโดนจับกันทั้งหมู่บ้านก็ได้ถ้ามันทำผิดกันทั้งหมู่บ้านถูกต้องไหมคะกฎหมายคือกฎหมายค่ะคุณเรียกร้องให้สาวิตรีเรียกร้องให้พวกเราเคารพกฎหมายแต่พวกคุณไม่ได้นะเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อนอย่างงู้นอย่างนี้ก็ช่างแม่งมันถ้าชาวบ้านทำผิดกฎหมายก็ให้แม่งโดนจับไปกันหมดนะ อันนี้พูดตรงๆนะคะ ตอนที่เขาไปร้องเรียนที่ช่างวาเห็นพวกคุณเฮกันโอ้โหทำถูกต้องแล้วเป็นพลเมืองดีทำผิดก็ต้องจับให้หมดนั่นโน่นนี่พอถึงเวลาพอเจอเองบ้างเป็นสวนยางน้อยของตัวเองทำอย่างนี้เดี๋ยวคนนู้นจะนี้จะเดือดร้อนจะเดือดร้อนฉันไม่เคยรู้เลยว่าที่แถบนั้นทำผิดกันหมดฉันไม่เคยรู้นะคะ แต่รู้ว่าไอ้สวนยางน้อยเนี่ยทำผิดแน่นอน เพราะมันมีหลักฐานอยู่ มันมีหลักฐานทุกอย่างและหลักฐานทุกอย่างคุณเป็นคนเอาออกมาเองอันนี้ทำผิดแน่นอนนะคะ ตอนนี้ ยังไม่สายนะถ้าคุณจะหยุดพูด เดี๋ยวพอเป็นอย่างนี้นะคะชาวบ้านคนไหนไม่ชอบหน้าคนไหนเดี๋ยวกูจะไปร้องเรียนบ้างไอ้นี่ผิดใช่ไหมตรงนี้ผิดใช่ไหมมาตรวจหมด ชาวบ้านก็จะเล่นกันเองแล้วล่ะค่ะทีนี้นะคะตั้งแต่ต้นตั้งแต่เรื่องสวนหวายไปร้องเรียนครั้งหนึ่งฉันเคยบอกแล้วว่าพอเหอะเขามาตรวจแล้วตามที่คุณต้องการถ้ายังไม่หยุดพอเข้ามาตรวจไม่ได้ผลตามที่ต้องการไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่ไปร้องเรียนไปร้องเรียนตรงนั้นทุกนี่ตอนนี้เนี่ยนะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่นั่นโดนเล่นงาน ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นมีอะไรผิดพลาดในหมู่บ้านเจ้าหน้าที่เขาคงไม่อารุ่มอร่วยให้แล้วล่ะเพราะว่าคนในหมู่บ้าน สนับสนุนพลเมืองดีที่เล่นงานเจ้าหน้าที่ มันก็จะไม่มีความสัมพันธ์อันดีแล้วคุณเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นใครทำผิดทำถูกก็ว่ากันไปตามนั้น ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เกี่ยวคุณไม่ผิดคุณไม่ได้ทำอะไรผิดคุณไม่ได้นั่นไม่ได้นี่คุณก็ไปสู้ตามขั้นตอนแบบสาวิตรีสู้ สาวิตรียอมรับสารภาพว่าทำผิดอาญาตรงนี้จริง เขาว่าฉัน เข้าไปทำประโยชน์ฉันเข้าไปทำประโยชน์จริงแล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตจริงเขาก็รับตรงนั้นพวกคุณทำไมไม่รอว่าเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบออกมาแล้วเขาจะว่ายังไงแล้วก็ไป สู้กันตามกระบวนการขั้นตอนสิ มานั่งพูดเลยกูบอกแล้วให้หยุดเดี๋ยวคนนั้นคนนี้จะเดือดร้อน ใครจะเดือดร้อนก็ช่างหัวแม่งมันสิถ้ามันทำผิดกฎหมายก็ให้แม่งเดือดร้อนไป ใช่ไหมคะ คนเขาไม่รู้ก็เลยพลอยรู้ไปหมดว่าแถบนั้นทำผิดกฎหมายกันหมดอย่างนั้นเหรอไอ้หลายเป็นคนพูดเองนะว่าที่แถบนั้นเหมือนกันหมด ผิดเหมือนกันหมด ใครกันแน่ที่เป็นคนโพลธนาชาวบ้านด้วยกันเอง ฟังไอ้ไหลพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคะดิฉันว่ามีโอกาสสูงมากที่เมื่อมันถูกเรียกตัวไป ข้อแก้ตัวที่มันจะให้กับเจ้าหน้าที่ก็คือ ใครๆก็ทำกันหมดที่แถบนั้นเป็นอย่างนั้นหมดไม่เชื่อไปตรวจสอบดูสิครับก็เหมือนกันเหมือนสวนยางน้อยของผมเนี่ยแหละเหมือนกันหมดถ้าจะจับผมต้องไปจับคนอื่นด้วยสิ ชาวบ้านระวังนะคะไอ้ไหลจะพูดคำนี้กับเจ้าหน้าที่